ยายกับกาแฟเหมือนกันตรงไหนทำให้ตาแข็ง <laughs> คำถามกวน ครับส่วนวันนี้ก็น่าจะเป็นแค่คำถามกวนๆเฉยๆนะครับเนื่องจาก part ที่แล้วนี่มันเป็นอะไรที่แบบสัตว์อะไรใช้โทรศัพท์นานที่สุด ยีราฟปลาหมาแมว cat แมวแมวแชท ยีราฟคอยาว แม่งปวดสมองมากเนี่ยส่วนอีกอันก็แบบ ad แม่งเข้าทุก5วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาอยู่กับคำถามกวนๆนั่นเองจะเป็นยังไงนะครับไป
ถ้าเธอเบื่อก็เล่นซ่อนแอบสิ แปลงร่าง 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 ฉันจะไม่ยอมอยู่แค่ที่นี่ที่เดียวแน่ๆ
โอเค กูเจอ ad เลยคนเป็นเอดเพราะอะไรไม่ใส่ถุงมีแฟนหลายคนคนมันซวยไม่ยอมป้องกัน อ่ะผมปล่อยเลยแล้วกันโยโร่ เพราะคนมันซวยควยมัน มึงนะ นี่ข้อแรกเองนะนี่ข้อแรกอะ หายไปละ1 life เอามี3 life นะครับช่างมันไปสมบัติกลัวอะไรที่สุดกลัวจนกลัวลายกลัวเมียกลัวผู้ร้ายสมบัติเอา50 50กลัวจน กลัวลายเพราะลายแทงสมบัติ แม่งยับมากกว่าเกมก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยบางคนสั้นบางคนยาวโตขึ้นใช้กับภรรยา กางเกงกะ ถุงยางนามสกุล ในที่สุด3ข้อมากูผิด ในที่สุดนักกีฬาเกลียดอะไรกรรมการนักกีฬาเก่งๆสถิติ เกลียดโค้ช ผมรู้ละถ้ามาแนวนี้นะสถิติ เพราะว่านักกีฬาชอบทำลายสถิติร้านอะไรพระไม่กล้าเดินผ่าน ร้านรับอัดพระ โอเคร้านตัดผมร้านขาย โอเคร้านเสื้อผ้าสตรีอัดพระนี่แหละ เนี่ยแม่งกวนกว่าอันที่แล้วอีกเนี่ยอันนี้มันกวนทุกข้อนะอันที่แล้วยังมีแบบถัวๆนี่แบบว่าบางอันก็โอเคบางอันก็กวนตีนแต่อันนี้แม่งกวนทุกข้อเลยเป็ดอะไรชอบทำสวนเป็ดพะโล้เป็ดขยันเป็ดไล่ทุ่งเป็ดปักกิ่ง ไล่ทุ่งปะ เป็ดปักกิ่ง อ่ะชีวิตหมดแล้ว ได้อีกข้อหนึ่ง อ่ะเอา ถามมารดาท่านดู โอเคบันทึกคะแนน
ถ้าเธอเบื่อก็เล่นซ่อนแอบสิ แปลงร่าง แปลงร่าง แปลงร่าง
กูไม่เบื่อ ถามมารดาท่านดูได้ 2,808 คะแนน โอเคโทรศัพท์ตกน้ำทำไมถึงจม ติดฟิล์มมันหนักน้ำเข้าตกแรง ทำไมถึงจม 50-50 ติดฟิล์ม เพราะฟิล์มกันรอย เอ้า โอเคกันรอยมาเลยจม <laughs> มาจังหวัดอะไรมีเณรเยอะ ไอ้นี่จิบจิบเนี่ยรู้อยู่แล้วกรุงเทพอยุธยาพะเยาสงขลาพะเยา ไม่รู้ว่าเด็กทุกวันนี้ทันหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าทันแหละ ทำไมพระถึงต้องฉันอาหารร้อน ไม่นะ เย็นก็ฉันได้นะเพราะห้ามกินเย็น เพราะว่าอร่อยกว่าเพราะมีประโยชน์เพราะรีบเร่ง ห้ามฉันเย็นไง คนอะไรมีแต่หัวกับขา คนลืมตัวคนตายคนหนุ่มคนแก่ ถ้าลืมตัวมันต้องมีแขนด้วยสิวะแต่ ได้ แมลงอะไรชอบบอกรัก แมลงสาบแมลงวีแมลงวัน แมลงตัวนั้น ปกติผมจะตอบแมลงตัวนั้นนะแต่ เดา ได้เหรอ VI หนอวอไอนี่ โอเคถึงตอบถูกแต่ผมก็กำหมัดเนี่ยเป็นเกมที่ถึงเราตอบถูก เดานะแต่กูก็กำหมัดอยู่ดีอะไรเป็นแท่งเป็นแท่งๆแทงแล้วเจ็บเวลาแทงมีน้ำด้วยหลอดกาแฟเข็มฉีดยากระบอกน้ำกระ น่าจะ แม่ก็เป็นแท่งนะครับจิ้มก็มีน้ำออกตัวยานั่นแหละออก คำถามมึงนี่กำกวมเหลือเกินโดนัทเป็นเพศอะไร หญิงเป็นขนมไม่มีเพศเป็นชาย คำถามแม่งยัง นะครับ อ่ะเรามี3ชีวิตเป็นขนม เป็นชายพอมิสเตอร์โดนัท โอเคเรามี3ชีวิตตอนนี้เหลือ2แล้วอะไรวะเนี่ย มือกลัวอะไรเหรอไม่เรียวไฟข้าวหมา มือกลัวอะไร แม่งยากอีกแล้วอ่ะ เดาเลยไหม ไม่เลียว กลัวข้าวเพราะข้าวซ้อมมือ แล้วมันเวลาจำกัดอ่ะไม่ให้กูคิดนานกว่านี้หน่อยวะสัตว์อะไรนิสัยไม่ดีกระรอกสิงโตหมาป่าช้าง ผมจะไม่เปลี่ยนนะ ช้าง กระรอกเพราะลอกอย่างเดียว กูจะเอาอะไรไปชนะมึงก่อน แต่ละคำถามเนี่ยเอา ถามพ่อเอาบิดาแล้วกัน
ถ้าเธอเบื่อก็เล่นซ่อนแอบสิ แปลงร่าง แปลงร่าง แปลงร่าง
แอดมึงทำให้ อยากเลิกเล่นเกมนี้เนี่ยแล้วไปเล่นเกมอื่น <laughs> อ้าวถามบิดาคุณดูได้ที่1เว้ย 5,563 แต้มอ้าวต่อ
คุณจะเอาชนะฉันในโดมิโนได้ไหม มาดูสิว่าคุณจะทำได้ไหม
โอเคอีโกโกวามึงมาไงก่อนดาวไรคุณยายชอบถามหาดาวพระศุกร์ดาวเสาร์ ดาวผู้ท่อ ดาวโจรดาวผู้ท่อดาวผู้50 50ไปก่อนไป โอเคดาวผู้ท่อนะมึง ทำไมอ่ะดาวหนุ่มไม่ได้เหรอดาวคนหนุ่มก็ได้นะทำไมต้องดาวผู้ท่ออ่ะหรือ สเปคใครสเปคมันหรือเปล่าคนตายแล้วคิดว่าเขาไปสบายหรือลำบาก ไปสบายไปลำบากแล้วแต่บุญกรรม ไม่รู้ยังไม่ตาย ไปสบายเพราะถ้าลำบากคงกลับมาแล้ว นอกจากคำถามกวน แล้วนี่ครับตะกามึงยัง ปังปีนาศอีกด้วย เขาตุยไปแล้วเขาจะกลับมายังไงก่อนยายกับกาแฟเหมือนกันตรงไหนทำให้ตาแก่ <laughs> ทำให้นอนไม่หลับเหี่ยวเหี่ยวเหมือนกันดำดำเหมือนกัน อย่าบอกนะถ้าถูกนี่กู โอ้ชีวิต อ้าว เอียงวะไออะไรเจ็บที่สุดไอทั้งวันไอจนเสียงแหบไอจนเจ็บเข่าไอจนกระอักเลือด ไอทั้งวันอันทั้งวัยไอจนเสียงแหบ ไอ กูเปลี่ยนเลยแล้วกันใครรู้คอมเมนต์ เป็ดอะไรชอบทำสวนห้าวนมาอีกแล้วแบบนี้สบาย มดอะไรหายากที่สุดมด X มดสูญพันธุ์มดแหลว เอียงคือมดแหลวมดคันไฟ รู้ไหมอะไร จงหาค่าของ ที่ผมคิดไว้นะครับก็คือจงหาค่าของ x มันเป็นโจทย์คณิตอะ แล้วมันน่าจะหายากสุด ที่ไหนได้มดแล้ว ไอเราก็คิดถึงแต่คำผวนมดแล้วแมวรถ กลายเป็นมดแล้วหมดแล้ว ได้ อีกสักรอบมะลิอายอะไร อายดอกไม้อายข้าวอายเข็มอายใบไม้มะลิ มะลิอายอะไรอ่ะ เข็ม อายข้าวเพราะข้าวหอมมะลิ โอเค ให้มึงอีกรอบหนึ่งถึงเวลาใส่ชื่ออีกแล้วนะครับ บิดามารดาไปแล้ว โอเคอันนี้ได้
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
น่าสนใจแต่ผมคงไม่เล่นโอ้โหถามป้ามึงดู อันดับบ๊วยเลยเหรอสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพระอะไรโกรธใครไม่เป็นพระอภัยพระพระเอกพระรองพระอภัย ไปเร็วๆเลยกัน speedrun ไดโนเสาร์มีกี่พัน0,000 2,000 9,000เยอะนับไม่ไหว มันจะกวนตีนะ มันต้อง0,000ได้ แมลงอะไรชอบบอกรักอันนี้ต่อไปแล้วไป ประเทศอะไรใช้เงินเยอะที่สุดอินเดียไทยอังกฤษสเปน สเปนไหม เปอันนี้ครับ เครื่องดนตรีอะไรทำได้ทุกอย่างไวโอลินแคนกลองกีตาร์ แคน ทีกู speedrun ทำไมได้จังวะเนี่ย จังหวัดอะไรมีเณรเยอะต่อไปแล้วไป อะไรในห้องน้ำทำให้เลือดออกทุกทีขันแปรงสีฟันกระจกกระเบื้อง50-50ไปก่อนแปรงสีฟันชัวร์ หรือว่าขันวะ อ่ะ โอเคแปรงสีฟัน ได้ หางอะไรอยู่ข้างหน้าหางสองคู่หางเต่าหางงูหางหมาหาหมางหางเต่า หางงูหูงาหูงาง หางสองคู่หูสองข้าง ไม่ได้แดก ภาษาอังกฤษใดมีน้ำเยอะที่สุด A B C D อีหยังวะ น้ำเยอะที่สุดลอด water C กูมั่ว <laughs> เพราะว่าสีทะเล อีการ้องกากาแล้วในปากกามีอะไร มีพริกมีหมึกมีฟัน ไม่มีอะไร เคยได้ยินไหมกาคาบ
Oh no!
ในปากกามีอะไร สุภาษิตคือกาคาบพริก แต่นี่ในปากกา ก็บอกว่ามีหมึก ตกลงมึงจะกวน หรือมึงจะเอาจริงวะอ่ะเหลืออีก2 life point วันอะไรสนุกที่สุดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ วันหยุด เอาอีกแล้ว ไม่วันหยุดก็วันศุกร์นะ วันหยุดไป
Oh no!
วันจันทร์ Monday ชีวิตกูจะบัดซบได้ไหม ถ้าเป็นข้อสอบที่ออกแบบสอบเข้านะครับหรือว่าสอบปลายภาคนี่โอ้โห ไปต่อยคนออกข้อสอบอะน้ำอะไรสามารถยืนได้น้ำทะเลน้ำคลองน้ำตื้นๆน้ำในสระ น้ำตื้นๆโอเค เราต้องใช้ระบบ speedrun หรือเปล่าวะเราถึงจะไปรัวๆได้ ช้างเดินลงมหาสมุทรจะเกิดอะไรขึ้นช้างก็เปียกช้างก็ตายน้ำท่วมโลกน้ำก็สูงขึ้น ช้างก็เปียกป่ะ ผู้หญิงกลัวผีอะไรมากที่สุดผีกระสือผีไม่มัวผีแม่ไม้ผีหัวขาดผีไม่มัว มันต้อง speedrun เว้ย ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุดซุปเห็ดซุปตุ๋นยาจีนซุปรวมมิตรซุปเปอร์มาร์เก็ต เอาละกู speedrun มาแล้วเว้ยจังหวะนี้ โคอะไรมีแต่หนังไม่มีเนื้อโคตายมานานแล้วโคไม่ยอมกินข้าวโคลัมเบียพิกเจอร์โคผอมมากๆจิบจิบ โรคอะไรรักษาถูกที่สุดโรคระบาดโรคไข้หวัดโรคขี้เกียจโรคหัวใจ เนี่ยถ้ากู speedrun นะ รถเมล์สายไหนอันตรายที่สุดสาย8สาย77สายเบรกขาดถูกสายแหละ สายเบรกขาดอยู่แล้ว จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่จะมีกี่โค้ง2โค้ง ไม่อ่าน ไม่อ่าน กรุงเทพถึงเชียงใหม่มีกี่โค้ง กูเปลี่ยนใครรู้คอมเมนต์ วันอะไรไม่ควรที่จะสระผม วันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ พฤหัสบดี ต้องเป็นคนอีสานด้วยถึงจะเก็ตนิดหนึ่ง ถ้าผู้หญิงหลงป่า1 เดือนจะเห็นสัตว์อะไร เห็นโคตรหมีเห็นสิงโตเห็นจระเข้ <laughs> เห็นโคตรหมีนั่นแหละ ปูอะไรมี12ขาปู1ตัวครึ่งปูพิการปูชนียบุคคลปู6คน ปูชนียบุคคลปู8ขาชนี2บุคคล2พ่าย มึงต่อ โอเค เดี๋ยวยังสตาร์เมเกอร์อีกเหรอ
ฉันไม่มีวันเป็นของใคร
และแล้วนะครับพ่ายมึงต่อก็ได้อันดับนี้ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งปวดหัวแล้วน้องก็ยิ่งแบบพี่นี่อันนี้พี่อันนี้โคตรคิดถึงเลยอะไรแบบนี้นะครับ พี่เล่นอีกดิ ต้องถอดสมองก่อนเล่นใช่ไหม ไม่แน่นะเพราะ speedrun แล้วแม่งถูกรัวๆโอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้